และสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมแจกบัตรการีน่าอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับบัตรนะก็ซ่อนอยู่ในคลิปนะครับก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคครับก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะไปดูกิจกรรมแรกกันเลยครับอยู่หน้าร้านค้านะครับผมกดเข้ามาฮะ แฟชั่นนักสู้สายเกรียนนะครับสะสมโทเค็นเพื่อแลกของรางวัลนะกดเข้ามาดูนะ เป็นกล่องวันหยุดสุดขีดนะในราคายี่สิบห้าเพชรนะครับมีไอวอลชิบะนะครับผมแล้วก็นักสู้พันคีย์บอร์ดนะเป็นทรงผมนะครับ ว้าว พันผ้าไว้บนหัวด้วยนะแว่นตานะครับแล้วก็ไมโครโฟนน่าจะใช่นะครับผม ติดไมค์อะไรสองอันเลยเนี่ย แล้วก็เป็นเสื้อกางเกงนะครับ รองเท้าเอ้ยรองเท้าแตะนี่เท่มากเลยนะ เป็นชุดของผู้ชายนะครับก็ เท่มากนะและนี่เป็นชุดของผู้หญิงนะครับและชุดของผู้หญิงก็คือนี่เลยครับฮูดพี่หลามนะ โอ้โหแต่สีชมพูนี่หวานแหววนะชุดสีชมพูนะ กางเกงและรองเท้านะครับ กระเป๋า มีมากมายครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูสัก สิบกล่องเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับจัดมาเลยครับผมสิบกล่อง สองร้อยห้าสิบเพชรครับจัดมาฮะ แล้วก็เปิดทันทีครับผมอ้าวได้กระเป๋าแบบถาวรมาหนึ่งใบนะแล้วก็ได้เป็นโทเค็นนะครับสามอันเอ้ยแปดอันนะกดตกลงครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้านะครับผมก็กดตกลงไปสิบห้าโทเค็นนี่ไม่รู้จะแลกอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับสิบห้าโทเค็นนี่แลกเป็นบอร์ดได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการแลกเป็นบอร์ดแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับจัดมาเลยครับผมแลกเป็นบอร์ดยืนยัน กดตกลงครับผมตอนนี้เราก็ได้ใช้โทเค็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้นะสำหรับชุดผู้ชายหรือรองเท้าอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วไปดูกิจกรรมต่อมากันเลยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับก็อยู่ในหน้าร้านค้าเช่นเคยนะก็เลื่อนดูนะนี่ครับผม Spirit Squad นะครับขุมพลังวายร้ายกดไปครับก็ไปดูซิว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับกดมาดูระยะเวลากิจกรรม สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับมีรางวัลใหญ่ทั้งหมดสามชิ้นและรางวัลทั่วไปในกระดานไอเทมวิธีการเล่นเหมือนกับการเปิดตู้ อีโว ในเกมหาวัตถุดิบเพื่อมาแลกของรางวัลนะครับผมหมุนเพื่อรับไอเทมทั่วไปและไอเทมพิเศษสำหรับแลกของรางวัลใหญ่นะครับผมมีรางวัลใหญ่ให้แลกทั้งหมดสามชิ้นนะไม่ได้อยู่ในกระดานนั่นเองก็ตามนี้ครับผมหมดเขตก็วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับก็ไม่กี่วันเองนะประมาณหกวันโอเคเดี๋ยวเราจะหมุนสิบครั้งห้าร้อยสี่สิบเพชรนะครับจัดมาเลยครับสิบครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ห้าครั้งแรกเฮ้ยได้มาเป็นบล็อกแล้วนะหนึ่งอันนะครับผมได้อะไรเนี่ยอ้ ว ได้บล็อกมาสองอันนะครับ กดยืนยันครับผม ได้บล็อกมาสองอันนี่ของจะออกยากหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ กดมาอีกครับห้าครั้งขอเป็นเฮ้ยได้สีฟ้ามาหนึ่งอันว่ะทุกคนบล็อกปะน่ะถ้าได้บล็อกนี่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากเลยนะโอ้โหไม่ได้นะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้เราสามารถแลกได้แล้วนะสำหรับชุดสีฟ้านะครับเหมือนหน้ากิจกรรมมันจะใหญ่ๆไปหน่อยนะครับผมทำยังไงได้เนี่ยเหมือนหน้ากิจกรรมมันจะบั๊กนะครับขุมพลังแห่งวายร้ายถือว่าออกง่ายมากนะห้าร้อยเพชรนี่ได้ชุดไปฟรีๆเลยครับหนึ่งชุดเดี๋ยวเราจะมากดรับกันเลยแล้วกันเป็นชุดสีฟ้านะน่าจะเป็นชุดของตัวผู้ชายนะครับผมรับไปเลยเซตนักล่าวิญญาณสีฟ้ายืนยันครับผมก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้เพชรเราเหลือ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เพชรนะครับก็ไปดูซิว่าของรางวัลเข้ามาหรือยัง กดเข้ามาที่แต่งตัวนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแพ็กเกจก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเซตนักล่าวิญญาณสีฟ้านะโอ้สวยมากนะครับสำหรับเซตนี้กดเปิดเลยครับผม กดตกลงฮะเดี๋ยวเราจะเอาเซตนี้ไปใส่ตัวผู้ชายกันนะในไฮไลท์นี้นะครับก็จะเจอผมเล่นตัวผู้ชายนะครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม และสำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์ในการยิงนะมันก็อาจจะไม่ยาวมากนะเพราะว่ามันเก็บไฮไลท์ยากเหลือเกินนะเพราะผมเล่นแบบโซโล่นะ ก็ตายบ้างนะครับลบเยอะไปหน่อยนะในโหมดลงแรงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและอยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย